มาขุดปูปุดเอาปเห็นหนึ่งเดียวเตยห็นมาแล้วมาดูเมียเอาไห้พรอมไรบ้างดูะน่ได้แล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวบวงนี้ขุดปูกันปูนี่แม่เตยเราสามตัวสามตัวรไปหาอีกไปหาอีกนี่มาดูรูปูนี่ มาดูการเราจะขุดกันนะคะอันนี้2อรูนะคะหุ้ยข้นคอนโคอนไซใส่ถอยก่อนนนีข้ดินทรายขุดไงขุดไปีกเปียกหมดเลิกเลยโอ้โหงั้นดินเป็นน้ำนี่น่งี่่าย ตกผงผง้วแจับปูพอเม่อยตกผงแล้วตกผงแล้วยีดใจเอาเมังเดี๋ยวเอาใสเอาซองมืนกันให้พอเมซองเนจุกเลยจุกเลยจุกเลยเออเอาตัวนอยผสมกับล้วยเนาะเอาสกัคแวอยู่นี่อยู่นี่ แต่พวเราสี่ตัว